สุดยอดวอลเลย์บอลสาวไทยผงาด เฟิร์น ดาวรุ่งพุ่งแรง สื่อญี่ปุ่นยังทึ่ง สวัสดีค่ะ แฟนๆ ลูกยางชาวไทยทุกคน วันนี้มีข่าวดีที่น่าตื่นเต้นสุดๆมาอัปเดตค่ะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสร้างความประทับใจให้กับแฟนกีฬาทั่วโลกอีกครั้ง แม้จะจบอันดับที่ สิบเจ็ด ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ VNL แต่ที่สำคัญคือเรายังคงอยู่รอดในลีกสูงสุดต่อไปได้สำเร็จ ความสำเร็จที่ภูมิใจ ยังไงเราก็ไม่ตกชั้น หลายคนอาจจะใจหายใจคว่ำกันเลยใช่ไหมคะ กับแมตช์สุดท้ายที่เราต้องเจอแคนาดา แม้ว่าสาวๆของเราจะพ่ายไปอย่างสูสี สองถึงสาม เซต แต่การที่เราสามารถคว้ามาได้ถึง สอง เซตสำคัญนี่แหละค่ะ ที่ทำให้แต้มรวมของเราแซงหน้าเกาหลีใต้ไปได้ทำให้พวกเขาต้องโบกมือบายบาย ตกชั้นไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนสาวไทยของเราก็ยังคงได้โลดแล่นในเวที VNL ปีหน้าต่อไปค่ะ การอยู่รอดครั้งนี้ไม่ใช่แค่สร้างความยินดีให้กับแฟนๆ ชาวไทยอย่างเราเท่านั้นนะคะ แต่ยังได้รับคำชื่นชมจากสื่อญี่ปุ่นที่ติดตามวงการลูกยางอย่างใกล้ชิดอีกด้วย เพราะเขามองว่าทีมไทยของเรามีความแข็งแกร่ง และมีแรงฮึดสู้ที่มากกว่าเกาหลีใต้ซะอีกค่ะ นี่สิคะ หัวใจนักสู้ของสาวไทย เฟิร์น วริศราศรีทาเลิศ เพชรเม็ดใหม่แห่งวงการลูกยางไทย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องกรี๊ดดังๆเลยก็คือดาวรุ่งพุ่งแรงของเรานั่นเองค่ะ เฟิร์น วริศราศรีทาเลิศ ในตำแหน่งหัวเสา วัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะคะ เธอสร้างความประทับใจอย่างมากใน VNL สองพันยี่สิบห้า โดยการทำคะแนนรวมไปได้ถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนนจากการแข่งขันทั้งหมด ลองคิดดูสิคะ เธอคือนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดในบรรดาผู้เล่นท็อป สี่สิบสอง ของโลกในรายการนี้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันมหาศาลของน้องเฟิร์น ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนค่ะ แฟนๆ เตรียมเชียร์กันได้เลยนะคะ สื่อญี่ปุ่นยังออกปากชม ความผูกพันที่มาพร้อมเงินรางวัล สื่อญี่ปุ่นเองก็แสดงความคิดเห็นว่าการที่ทีมไทยของเราสามารถต่อสู้กับทีมชั้นนำของโลกได้อย่างสูสี และการที่เกาหลีใต้ต้องตกชั้นไปนั้น เป็นผลลัพธ์ที่ยุติธรรมแล้ว พวกเขายังอดชื่นชมผู้เล่นไทยหลายคนที่เคยไปสร้างผลงานในลีกญี่ปุ่นไม่ได้ ซึ่งทำให้แฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นรู้สึกผูกพัน และคอยส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยอยู่เสมอค่ะ น่ารักจริงๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องเงินรางวัลสำหรับ VNL สองพันยี่สิบห้า สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้มอบเงินรางวัลให้กับทีมที่ชนะในแต่ละนัด เก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ส่วนทีมที่แพ้จะได้รับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งจากการที่ทีมชาติไทยของเราชนะ หนึ่ง นัด และแพ้ สิบเอ็ด นัด ทำให้ได้รับเงินรางวัลรวมประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆให้กับน้องๆนักกีฬาของเรานะคะ รอติดตามเชียร์กันต่อไป หลังจากนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรายังมีโปรแกรมการแข่งขันที่สำคัญรออยู่หลายรายการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีเกมส์ชิงแชมป์เอเชีย และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยอย่างเราก็ต้องพร้อมที่จะส่งกำลังใจเชียร์พวกเธอต่อไปอย่างเต็มที่นะคะ มาให้กำลังใจสาวไทยของเราไปพร้อมๆกันค่ะ